สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่ Raffles Place นะคะ ซึ่งกำลังจะพาทุกคนเดินทางไปที่วัดเยี่ยไห่ชิง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องการขอเรื่องความรักนะคะ จนได้รับฉายาว่า เดี๋ยวนะเมย์ข้ามถนนก่อน จนได้รับฉายาว่า The Love Temple นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวัดนี้จะล้างอาถรรพ์ของเมย์ได้หรือเปล่า เพราะว่าดิฉันเดินทางเยอะมากเลยนะคะ 35 ประเทศขอทุกที่นะคะ จน ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่า โอเคฟิลิป <laughs> ฉันเลี้ยวผิด เห็นละฟิลิป คือถ้าเกิดว่าทุกวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ดิฉันมีแฟนนะคะ ดิฉันก็จะงงเหมือนกันว่า เอ๊ะจะต้องไป แก้บนที่วัดไหนดีนะคะฮ่องกงไต้หวันเกาหลีฝรั่งเศสไปทุกที่นะคะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความรักนะคะ ทีแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาหรอก แต่ว่ามันมีรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะ ที่อยากออนไลน์ขอพรมากนะคะนางรอ standby แล้ว เราก็เลยลอง search ดูเราก็แบบเฮ้ยทีแรกเราปฏิเสธว่าเฮ้ยแบบฉันอยากจะไปกินลักซาฉันหิวแล้วอะอะไรเงี้ย แต่พอ search ดูเอ้ยมันอยู่ระหว่างทางกับทางไปรีสอร์ทก็เลยแบบเออ ก็ลองแวะดูซิและอีกอย่างหนึ่งคือมันลง station แล้วก็เดินแค่ประมาณ 3-4 นาทีเท่านั้น เราก็เลยตัดสินใจมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานนะคะว่าเราจะต้องมีพิธีการยังไงนะคะ ที่จะได้เรื่องความรักนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวฉันเดี๋ยวมองหาวัดก่อนนะคะแป๊บนึง